สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น สี่ วี สี่ นะครับท่านผู้ชม วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ สตรีมสดเลยนะคะท่านผู้ชม สตรีมสด สิบ นาทีในเว็บ นี้เราก็จะมาสตรีมสดกับติวเตอร์คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลย วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น สี่ วี สี่ กับติวเตอร์นะครับ มีกิจกรรมจากทาง จี เอ็ม นะคะท่านผู้ชม นี่ถ้าเกิดว่า Booyah ห้าครั้งเนี่ย ก็จะได้เสื้อผ้าของของอะไรอะของอันนั้นอะ
Street Fighter
ใช่ Street Fighter นะครับ ถ้าเกิดว่า
คุณถ้าต้อง Booyah สิบครั้งอ่ะ จะได้ skin ปืนกัน
จะได้ skin ปืน Street
และอีกหกครั้ง
Fighter นะครับแต่อันนี้นะครับ
และอีกหกครั้ง
มันมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่เราให้เราเนี่ยลงเล่นนะครับท่านผู้ชมลงเล่น สี่ วี สี่ นะครับโหมดอะไรก็ได้แหละบางทีอ่ะ อันที่จริงอะนะมันโหมดอะไรก็ได้นะ อันที่จริงอ่ะ อันก็คือเราเนี่ยต้องทำภารกิจให้ได้ อุ้ยภารกิจหายไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังมีอยู่เลยนะ ภารกิจหาย อ๋อนี่นะครับ ให้เล่นให้เล่น ให้เล่นตาให้เล่นเกมอะไรก็ได้ให้ครบสิบแมตช์นะครับสิบแมตช์นะครับ ถึงจะได้ skin หมาไปเลยสหารา item มา ท่านผู้ชมนี่นะครับ เราก็จะไปเล่นสี่วีสี่นะคะไม่รอช้าไปดูกันครับ
ปักธงก่อน
ไหนลองบอกธงให้ดูดิ
ยังไม่โชว์ยังไม่โชว์
มา ตอนนี้นะคะก็เข้ามาที่เกมแล้ว มาตาแรกนะครับ เราก็จะซื้อปืน เอ็ม ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ยิงหัวให้ติวดูนะคะท่านผู้ชม เชดว่าเตียว คนที่จะอยากเห็นเรายิงหัวเต็มทีเลยไหม เฮ้ย ไอติวเน็ตหลุด เทวเน็ตหลุดอ่ะ คุณดิเตอร์อย่าเน็ตหลุด คุณดิเตอร์อย่าเน็ตหลุดตอนนี้เชื่อเรา อุ้ย โอ้ยคุณดิเตอร์เราล้มคุณดิเตอร์เราล้มคุณดิเตอร์เราล้ม
ทุบไม่ทันหรอก
โอ้พวกเราจะแพ้กันหมด โอ้ยความหวังขึ้นอยู่ที่หมายเลขหนึ่งกับติวนะคะท่านผู้ชมจังหวะนี้ เติว แล้วว่าคุณติเตอร์แพ้แน่เลยว่ะ โอ้ไม่ไหวเลย
เฮ้ย โดนข้างหลัง โอ้ยเหลือ
โอเค ตอนนี้เราจะเล่น Desert นะครับ เดี๋ยวเราโชว์เล่น Desert ให้ดู คุณติเตอร์เดี๋ยวเราโชว์เล่น Desert ให้ดู damage เราต้องเยอะกว่าคุณติเตอร์แน่นอน ใครก็ได้ขอเยี่ยมหัวหน่อย คุณติเตอร์ระวังหัวโยกเด้อ
ล้ม
ล้มหนึ่งใช่ไหม
มีระเบิดไหม ใช่อยู่ที่บ้านนั้นน่ะ เขาเรียกว่าบ้านอะไร
บ้านสวนยามมีมาสกีโอ้ยมีคนยิงเรา มีคนยิงเรา มีคนอยู่บนบ้าน มีคนอยู่บนบ้านระวังระวังระวัง มีคนอยู่บนบ้าน มีคนอยู่บนบ้าน โอ้โหไอเตียวมึงอยา โอ้สถานการณ์บนบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เฮ้ยเร็วๆดิขึ้นไปดิหมายเลขหนึ่งอ่ะ น่ะหมายเลขหนึ่งไม่ขึ้นไปอ่ะ คุณตอนนี้เราต้องบูย่านะเพราะเราต้องบูย่าให้ครบโอเคเปล่าคุณเราจะได้ของ ตอนนี้นะครับเราขอใช้ปืนทอมเซน แล้วก็ Desert Eagle หัวแตก คุณดิเตอร์รู้จักคำว่าเจ็ดโหลสวนสัตว์สวัสดีไหม
จากลูกน้ำเนี่ย
ตอนนี้ติวเตอร์กำลังอยู่ใน stream อยู่ครับคุณแม่ มา stream stream คุณติวเตอร์ไม่ stream สดด้วยอ่ะ
ไม่เป็น
ไอติวกากจะทำอะไรก็ไม่เป็น
มันมาทางเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยเอามันไปทางคุณเหรอ
เรากำลังไปช่วยเรากำลังช่วย
เฮ้ยมันอยู่ทางพวกคุณเดี๋ยวเพื่อนจะอ้อมหลัง
กำลังไปช่วยกำลังโอ้ยติว
มันอยู่ตรงนี้สองตัวมีตัวหนึ่งเป็นดาว
เวรกรรมอะไรของมึงวะ <laughs> กำลังไปช่วยเพื่อน
ให้เพื่อนยิงดิ ซ้ำซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำรอมัน มันอยู่ไหนไปยิง นั่นไง
เล่นซองว่ะ
ใช่
คุณคราวนี้จะต้องบูย่าเลยเราต้องได้เสื้อกับสกินปืน
คุณได้อันนี้หรือยัง ได้เสื้อยัง
ยังเลย
เสื้อบูย่าอีกครั้งเดียวก็ได้เสื้อแล้วเนี่ย
เราว่าครั้งนี้ไม่บูย่าหรอกเราว่า แต่จะได้ของแต่จะได้ของรางวัลอีกกิจกรรมหนึ่งมากกว่าก็คือลงเล่นอีกตาหนึ่ง
น่าจะ ชิบะ
ชิบะครับ หมาชิบะอุ้ย ว้าว
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อย ชุบให้หน่อยเพื่อนมอมอมอมีมอมอมอเออสวย
มันอยู่ข้างล่างมันชุบกันอยู่เนี่ยไม่มีใครช่วยเพื่อนเลย
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไปรอแป๊บ อ๋อเดี๋ยวพันยาก่อน
มันชุบกันเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ย
หนูจะตายแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยด้วยโอ้ไปละไปละ
แพ้ยังไงก็แพ้ ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยเว้ยไม่งั้นชนะไปแล้วตอนนั้นน่ะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยด้วยฉันกำลังพันยาอยู่
ยิงมันดิยิงช่วยเพื่อนดิใช้อีกปืนนึงอ่ะ ยิง
โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละสวย เฮ้ย มันยิงทะลุกำแพงได้ยังไงมันยิงทะลุกำแพงได้ยังไง
เอ้ย
มันยิงทะลุกำแพงได้เมื่อกี้ ไม่มียา
ก็ว่ามันไม่ได้โปรหรอก
มันเราไม่มียาว่ะคุณ
โอ้ยมันเจ็บแล้วมันอยู่ตรงนั้นน่ะรอเลยรอเลย กับกำจัดตัวนั้นก่อนคุณการช่วยเพื่อนดี
กำลังไปช่วย
รอรอรอ เฮ้ยมันมาแล้ว เหลือแค่ตรงไอวอลเหลือแค่ตรงไอวอล รอให้มันโผล่มา เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวัง ระวัง ไอ้ยิง
ไอ้ควาย